สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเบญจวรรณไกรบาป ยุวบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านดอนสูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด วันนี้ดิฉันจะมาเชิญชวนทำหนังสือทำมือสื่อการอ่านที่มีชื่อว่า Secret Book ค่ะ อุปกรณ์ประกอบด้วยกระดาษ เอ สี่ กระดาษสี กระดาษหลังรูป ริบบิ้นผ้า ดินสอ กาวค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะพับกระดาษ เอ สี่ ในแนวนอน จากนั้นจะพับแบ่งเป็นสามส่วน เราจะมาเขียนกำกับหน้าค่ะ หน้าที่หนึ่ง ปกใน หน้าที่สอง คำนำค่ะ หน้าที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือเนื้อเรื่องค่ะ จากนั้นเราจะมาทำปกค่ะ กระดาษ กระดาษหลังรูปวางเท่าๆกันโดยห่างไม่มาก จากนั้นเราจะมาปะกาวค่ะ จากนั้นเริ่มทากาว บนกระดาษหลังรูป และพับ แปะ